ทั้งฮ่องกงไม่มีใครเจอฉันแล้วไม่กลัว ถ้าไม่คุยเรื่องกฎหมายฉันจะคุยเรื่องละเลงเลือด ฉันเป็นผู้ช่วยทนายความ
ดูจากการแต่งตัวแล้วน่าจะเป็นผู้หญิงขายบริการนะ
เริ่มการไต่สวน
ผมรู้ว่าคุณเป็นผู้พิพากษาที่ล้ำเส้น
วิดีโอแอบถ่ายผิดกฎหมายหลักฐานของคุณฉันรับไม่ได้
คนที่ตาบอดก็คือคุณ
ที่ผ่านมาจอมยุทธบอดปิดกั้นหัวใจตัวเองถ้ามีใครสามารถเข้าไปในใจของเขาได้ฉันก็จะดีใจไปกับเขา
คุณไม่ได้ยินเสียงหัวใจเขาร้องไห้เหรอ
ให้เป็นเงินคนตาบอดนั้นก็มองเห็นทนายเหวินคุณสนใจจะลงเรือลำเดียวกับผมไหม
บางสิ่งบางอย่างสำคัญกว่าเงิน
ผมแค่ชี้จุดที่น่าสงสัยไม่ได้รับผิดชอบมาอธิบายว่าทำไมจำเลยถึงบาดเจ็บ
อย่ามาพูดเรื่องกฎหมายกับฉัน
อย่าให้ผมจับได้ว่าคุณล้ำเส้น ในฐานะผู้พิพากษา
ฉันเป็นผู้พิพากษาได้ทำเพื่อช่วยคนที่มีอิทธิพลทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย